สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์ The Three Touch นะครับวันนี้นะครับผมพาพี่โอนะครับพี่โอ The Three Touch นะครับมาแนะนำสินค้าอีกหนึ่งตัวของเรานะครับจะเป็นสินค้าอะไรนะครับเดี๋ยวตามไปดูครับผม ต่อไปสวัสดีครับพี่โอ
สวัสดีค่ะคุณเบน
ครับพี่โอวันนี้เรามีสินค้าอะไรมาแนะนำบ้างครับผม
ค่ะวันนี้ก็จะมาแนะนำสินค้านะคะก็คือเอ่อเขาเรียกว่าเป็นกระเบื้องลายเทพนม
เป็นกระเบื้องลายเทพพนมนะครับครับผมครับ
ใช่กระเบื้องลายเทพนมค่ะ
แล้วกระเบื้องลายเทพพนมของเราเนี่ยนะครับ เป็นของยี่ห้ออะไรยังไงบ้างครับพี่โอแนะนำหน่อย
เอ่อเป็นของยี่ห้ออิมเมกนะคะอันเนี้ย
ครับก็คือเราเป็นตัวแทนของ Imex ด้วยนะครับเป็นตัวแทนของ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
Imex นะครับมีขนาดยังไงบ้างครับพี่โอ
อันนี้จะมีอยู่สามขนาดนะคะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราดูกันอ่า
ค่ะ
อ่าตัวแรกตัวแรกนะครับ
ขนาดแรกนะคะก็คือเอ่อจะเป็นขนาดสามนิ้วคูณหกนิ้วค่ะ
ครับเดี๋ยวนะฮะอ่าให้
ค่ะอันนี้ค่ะ
อันนี้คือสามนิ้วคูณหกนิ้วนะครับ
ค่ะ
ครับผม นี่นะครับเป็นสามนิ้วคูณหกนิ้วนะฮะ
ค่ะ
ครับผม
ส่วนใหญ่ถ้าไซส์เนี้ยก็คือจะทำเป็นลูกตั้งลูกนอนนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็คือจะเป็นสี่นิ้วคูณสี่นิ้วค่ะ
อ่าจะเป็นสี่นิ้วคูณสี่นิ้วนะครับครับผมแล้วก็
ค่ะ แล้วก็อีกไซส์หนึ่งก็คือจะเป็นขนาดหกนิ้วนะคะ
อ่าขนาดหกนิ้วคูณหกนิ้วนะครับครับผมแล้วแต่ละขนาดเนี่ยอ่ามีคุณสมบัติยังไงบ้างครับพี่โอ
ค่ะ ค่ะ คือถ้าคุณสมบัติตัวเนี้ยจริงๆแล้วก็คือแนะนำนะคะให้ปูภายในในบริเวณเอ่อหลังพระประธาน
ครับ ครับ
ภายในโบสถ์นะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกเอ่อเสา
ครับผม คือคือจริงๆแล้วเนี่ยตัวเนื้อของเขาเนี่ยจะเป็นเนื้อกระจก temper
ค่ะ อ่าเนื้อกระจกเทมเพิลใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะอ่า ก็จะมีความลักษณะเนี่ยก็คือจะมีลักษณะมันเงานะครับมีมีความวาวนะครับแล้วก็มีลวดลายที่ เป็นลวดลายที่เขามีการ paint อยู่ทางด้านหลังกระจกนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยลักษณะของการ
ใช่ค่ะ ค่ะ
paint เขาจะเป็นลักษณะเหมือน แนวพวกเทพนมหรือลวดลายไทยนะครับซึ่งจะเหมาะกันกับการไปปูพื้นที่ในในวัด
ใช่ ลายไทย ภายใน ในวัดใช่ค่ะ
นะครับหรือว่าถ้าเป็นตามบ้านเรานี่เขาจะเอาไปปูที่ไหนได้บ้างพี่
เอ่อได้ที่เดียวเลยก็คือเอ่อห้องพระค่ะ
ห้องพระนะครับเป็นห้องพระประธานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับครับผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเเรามีสีอะไรบ้างครับพี่โอ
ใช่ค่ะ ค่ะ อุ้ยสีสามารถสั่งทำได้นะคะสี
อ๋อสามารถสั่งทำได้ด้วยนะค่รับครับผม
ใช ถ้ามีปริมาณค่ะก็คือสีตามลูกค้าได้เลยแต่หลักๆสีนิยมก็คือจะเป็นสีแดง
อ่า ครับ ครับ
สีทองสีดำสีเขียว
ครับสีเขียว สีขาวสีดำเนาะดำก็จะเป็นแบบดำทองส่วนใหญ่หลักๆเลยก็คือลวดลายต่างๆก็จะเป็นสีทอง
ใช่ค่ะ ค่ะ ดำทอง ค่ะใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็จะมีตัวที่อย่างสีขาวก็จะเป็น ขาวทองนะครับแดงก็จะเป็นแดงทองนะครับดำก็จะเป็นดำทองนะครับครับผมแล้วทีนี้เนี่ยขั้นต่ำในการที่จะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ผลิต
ผลิตใช่ไหมคะ
อ่าเขาเขามีกำหนดไหมฮะ
อ่าไม่มีกำหนดค่ะเพราะว่าใช่ค่ะก็คือหมายถึงว่าปริมาณเอ่อเท่าไหร่ก็ก็สั่งได้อย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ไม่มีกำหนดนะครับ อ๋อเท่าไหร่ก็สั่งได้โอ้เยี่ยมเลยงั้น
ใช่ ระยะเวลาการการผลิตก็โดยเต็มที่เลยประมาณสองถึงสามอาทิตย์ประมาณนั้น
อ๋อสองถึงสามอาทิตย์นะครับ
ใช่ค่ะแต่จะไม่ได้มีของในสต็อกเลย
อ่าเป็นการ custom
ก็คือต้องเป็น ถูกต้องค่ะ
เป็นหลักใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้ทั้งสองสาขานะครับมีที่ไหนบ้างครับพี่โอ
อ่าสำนักงานใหญ่นะคะเสรีไทยค่ะ
อ่าสำนักงานใหญ่ที่เสรีไทยนะครับแล้วก็ที่สาขานนทบุรีนะครับ
แล้วก็อีก ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับรีบติดต่อมาได้เลยนะครับเราก็จะให้คำแนะนำนะครับแล้วก็แจ้งราคากับทางลูกค้าไปอีกทีนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับแล้วก็ถ้ายังไงคอยติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะครับเอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ